อยากให้ทุกคนหาเวลาเนาะตอนเช้าๆเนี่ยก่อน สิบโมงยิ่งดี ทุกคนแสงอาทิตย์เนี่ยมันเป็นพลังงานหยินกับหยางเนาะมันเป็นพลังงานหยางที่โลกใบนี้ส่งมาไว้แนะนำนะคะ ในทุกๆเช้าถ้าเป็นไปได้คุณมานั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วรับแสงอาทิตย์แบบเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราแบบเคลียร์ energy ที่มันไม่โอเค ที่มันเป็นพลังงานลบออก แล้วเติมพลังงานบวกพลังงานดีๆ เข้าไปใหม่ในทุกๆวัน มันจะช่วยทำให้เรามีแบบเขาเรียกว่า powerful ในทุกๆวันนะคะเราตื่นขึ้นมาเราเริ่มจากสิ่งไหน ถ้าเราเริ่มจากแสงอาทิตย์ยามเช้า แล้วเราเนี่ยมานั่งรับแสงอาทิตย์เนี่ยก่อน สิบโมงอ่าจริงๆแล้ว let's say สักเก้าโมงยิ่งดีแล้วนี่มันจะ สิบโมงอะใช่ไหมคุณแค่มานั่งสมาธินิ่งๆอะค่ะ เชื่อมพลังธรรมชาติที่จริงๆแล้วมันคือพลังงานโอ้ของจักรวาลเลยที่โลกใบนี้ส่งมา แล้วอยู่นิ่งๆอ้าวมีผีเสื้อบินทุกคน <laughs> น้องผีเสื้อบินด้วยเนี่ย แล้วคุณแค่ซึมซับความอบอุ่นเนาะของดวงอาทิตย์ คุณอาจจะเอามืออาเนี่ยเดี๋ยวสอน grounding ด้วยนะ คุณเอามือไปรับอย่างเงี้ยค่ะ รับพลังแสงอาทิตย์ แล้วสัมผัสถึงความอุ่นของแสงอาทิตย์เข้ามาในร่างกาย หรือนะ เนี่ยแค่นั่งแล้วคุณก็หันหน้าไป แล้วตรงนี้เขาเรียกว่า Third Eye ค่ะ เป็นจักระที่หก เป็นพลังของ Third Eye แล้วเรานั่งสมาธิแล้วคุณก็สัมผัสเนี่ยแสงอาทิตย์มันกำลังส่องเข้ามาที่บริเวณ Third Eye หรือจักระที่หกของเรา สัมผัสถึงไออุ่นเนาะสัมผัสถึงแสงที่อบอุ่นของแสงอาทิตย์อะค่ะ แล้วกำลังซึมแสงเนี่ยเข้าทุกอณูเซลล์ในร่างกายกำลัง refresh energy ใหม่กำลังแบบ empower พลังงานใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการที่คุณมาอยู่กับธรรมชาติ และคุณนิ่ง และคุณเงียบ และคุณนั่งเนี่ยค่ะ เชื่อมต่อกับพลังธรรมชาติ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อกับต้นไม้ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อเนี่ยค่ะ ถ้าคุณมีน้ำยิ่งดี เนี่ยพลังน้ำอยู่แบบนี้ หรือแสงอาทิตย์แบบนี้ เดี๋ยวเห็นไหม เนี่ยค่ะ เรากำลังได้เชื่อมต่อกับความเป็นธรรมชาติ แล้วเมื่อนั้นน่ะจิตเราจะเกิดการนิ่งเงียบ เมื่อเรานิ่งเงียบ แล้วเราอยู่กับตัวเองจริง เนี่ยค่ะทำสมาธิทำ grounding รับแสงอาทิตย์ อยู่ใกล้ๆน้ำได้ยินเสียงนกร้อง ได้ยินเสียงลมพัด ทุกคนขาเพียงแค่นี้เนาะที่เราเกิดมาเนี่ยในโลกเนี้ยมันคือของขวัญจริงๆที่เรายังมีชีวิตอยู่อะค่ะ ที่เราได้เห็นสิ่งสวยงาม ได้ขอบคุณธรรมชาติ ได้ขอบคุณตัวเอง ได้ขอบคุณดวงตา ได้ขอบคุณลมหายใจ ได้ขอบคุณหัวใจที่คุณยังเต้น แค่อยู่กับปัจจุบันขณะนี้ที่รัก ความทุกข์ที่เกิดขึ้น มันจะค่อยๆหายไปนะคะ เพราะว่าคุณดึงพลังงานตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ นี่คือเทคนิคจริงๆ